สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้ต้อก็สิพาพี่น้องไปตกปลาเนาะเอาเรือลงตกปลาเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปนำกันค่ะ
Ta plats.
สอหน้า นกกระสา อุ๊ยนกกระเรียน ไม่ว่าเฮียดเลยเหรอนกกระเรียน
Bra.
เออทอดนะ
Och där är ett rådjur.
ฮะ
Fyra på...
เอทู
Du ser två gäss där.
อ๋อ
Jämt till vänster, tio meter bakom, sticker upp huvudet på ett rådjur också.
เออ jag ser inte อุ้ยอันห่านจ้ะพี่น้องจ๋าห่านหลายโตอยู่ไอ้ต้อก็บ่เห็นว่ามันอยู่ซื่อไหนซื่อนี่อ๋อแฮสิเอาเรือไปลงไปตกปลาจ้ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปต่อค่ะ What är De springer
Ja.
กวางตัวหนึ่งค่ะพี่น้องแล่นกับป้าแล้วแล่นด้องๆกับป้าแล้วพี่น้อง ไปค่ะทุกคนมื้อนี้ก็กิจวัตรประจำวันของต้อวันหยุดต้อกับแฟนก็สิเอาเรือลงน้ำเนาะค่ะ เอาเรือน้อยลงน้ำไปหาตกปลากันค่ะพี่น้อง ไปหาตกปลากันเนาะค่ะนั่งเล่นยามมื้อแลงนั่งเรือพายเล่นยามมื้อแลงกันเนาะค่ะเบิ่งเพิ่นเอาเรือ ลงน้ำอ้ามันขนนกหยังน้อนี่แหมขนนกหยังน้อเนี่ยนกหยังมาตายอยู่นี่เนาะเนาะว่าเป็นขนนกตัวเนี้ยอีหยังมากัดนกกัดหยังเนาะเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถามแฟนเบิ่งว่ามันอีหยังมานู่นแล้วมาแล้ว เอาเรือมาน้ำปลา มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาตัดไม้ตัดฟืนต่อบ้านแม่ค่ะพี่น้อง กิจวัตรประจำวันหยุดค่ะ เราก็จะหาเล่นตามภาษาของเฮาสองคนผัวเมียค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเพิ่นสิไปลงพุ่นเพิ่นสิไปลงฟังพุ่น เพิ่นสิถอยเอ้ยถอยหลังมา ก็สิเก่งปานนั้นพอก็สิถอยตะพุ่น ก็สิเก่งปานนั้นแท้ถอยหลัง ใส่รถถอยหลังมาตะพุ่นขับรถเก่งปานนั้นเนาะอ่ะมา มาดูกันค่ะพี่น้องมาเล่นหาเล่นกันกับต้อเนาะมา ลงเรือพายกันเล่นยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง อากาศหนาวร้อนต้อก็สิหาลงเรือตกปลา เล่นกันเนาะแล้วก็สินั่งดื่มกาแฟกันอันนี้เรือน้อยอยู่บ้านแม่เพิ่นจะเรือพายค่ะตัวนี้จ้า ถอยมาได้บ่เจ้าถอยไกลปานนั้นน่ะ การอินเตอร์ เอาเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนท่านั่งเป็นวัฒนะ <laughs> ยุงกัดตีเกาหัวยองๆผมบ่ได้ตัดต้อบ่ได้ตัดผมให้เพิ่นค่ะ อยู่นี่ อันมาอยู่นี่เฮ็ดเป็นสุแนวจ้ะพี่น้อง แต่อยู่เมืองไทยน่ะตัดผมก็บ่เป็นมาอยู่นี่ได้ตัดผมให้ลูกให้ผัว เฮ็ดเป็นเบิดสุแนวมาอยู่นี่ค่ะ เอาถอยมาค่ะที่รัก ต่อสีฟ้ายางลงไปก่อนจ้ะพี่น้องให้เพิ่นถอยมานำเรื่อยๆต่อสีฟ้ายางลงแม่น้ำแม่น้ำหม้องนี้ล่ะที่ต่ออันยางเล่นตอนเป็นน้ำแข็งนะคะพี่น้องค่ะ ป้าเห็ดต่อตัวเนี้ย ป้าเห็ด ก็สิถูกตัดแล้วล่ะค่ะพี่น้องป้าเห็ดเนี่ย เพิ่นก็สิตัดแล้วล่ะปีเนี้ย ก็เลยสิบ่มีป้าเห็ดเก็บน้ำเพิ่นล่ะค่ะปีนี้ค่ะพี่น้องขา อู้ อากาศเย็น คือลมเย็นจ่อยๆแต่เนาะเนาะ ไปค่ะ มันเอาลงบ่ได้ง่ายๆเด้อต่อว่าเนี่ยหม้องเนี่ยมันบ่เหมาะสำหรับลงเรือนะ ฟังทางพุ่นเพิ่นเอาอันนั้นเฮ็ดดีสำหรับเพิ่นเอาเรือลงได้ หม้องนี้มันต้องให้เพิ่นเฮ็ดดีๆลงมันจั่งสิค่อยลงได้เดะเนี่ย ถอยมาถอยมาหนาวแท้มื้อนี้แหม ยอดสนตัวนี้จ้ะพี่น้องมันสิส้มคือมะขามน้อยเฮาแหมจ้ะ คือใบมะขามเฮาเพิ่นสิเก็บไปใส่ต้มยำต้มส้มก็แซ่บเด้อค่ะเนี่ย มันสิส้มอ้อยๆคือใบมะขามเฮานี่ค่ะตัวเนี้ย กินได้ค่ะ เขากำลังปรุงยอดใบออกมา อันเก็บเอาจั่งซี้ค่ะพี่น้องเอาไปใส่แกงส้ม ได้สบายๆเลยค่ะ Svårt, mycket svårt ta in. Du har gjort förut också eller? Ja. Andek. Mycket hög. Du kan ta in mer.
Jag ska visa dig, älskling, när vi när jag kommer så långt.
<laughs> แข็งแรงแท้ <laughs> Mycket stark. อืบโอ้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 ยลงเรือน้อยลอยบน <laughs> ร้องเพลงลงเรือน้อยลอยวนแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้พายเรือ ปีนี้ครั้งแรกสิลงเรือพายค่ะ ไปค่ะไปกันพี่น้องจ๋าเพิ่นเอาลงได้แล้ว <laughs> ตอนนึกว่าสิเอาลงยากบ่ได้เอาลงยาก ไปค่ะไปแล้วลงเรือน้อยลอยวนในสายชนห้วยและหนอง <laughs> มีทั้งบัวตูมบัวบาน <laughs> อุ้ยมีความสุขมากพี่น้องจ๋าเอาเบิ่งค่ะดูค่ะพี่น้องบรรยากาศชิลๆสบายๆยามเย็นค่ะพี่น้องค่ะก็ก็บ่เอาหน้ากากออกค่ะเดี๋ยวต่อบ่สำบายมื้อแลงวันนี้เราจะมานั่งเรือชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีต่อกับแฟนยามเลิกงานมาต่อกับแฟนชอบเอาอ่า
Ta den påsen, gör du.
ชอบเอมานั่งกินกาแฟยามมื้อแลงกันค่ะพี่น้องจ๋านั่งเรือกินกาแฟกันสองคนตายายเรา
Jaha.
<laughs>
Nu ska vi ut och åka slalom med båten.
ครั้งแรกครั้งแรกที่พายเรือจ้ะพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเอ็ดบ่เป็นผัวให้ว่าซั่นสำบายเนาะ
En fråga, älskling.
ว่าเด้อ
Varför rodde du inte så här när vi la ut nätet för?
โอ
För då var det zigzag.
้
<laughs>
เอา Varför du säga?
Varför jag säger?
Säga nätet.
Därför att vi fiskar med nät.
เอามัน
Oh.
Jag gör vad, vad jag vill.
มัน เสียเยเนี่ย
Jag gör som jag vill.
อ๋อโอเค อู้นั่งสบายนะ <laughs> พี่น้องขาให้เมียพายเรือ
Och nu ska vi tillbaka, älskling.
ฮะ
Nu ska vi tillbaka med båten.
เป็นจ้ะ
Hur gör vi då?
กินบอกก็
Ja.
เออเป็นจ้ะ แค่ <laughs> เดี๋ยว ยก
Och nu får du bestämma dig om du ska vara innanför eller utanför nätet när du ror. Så du inte ror rakt på det.
Vad ska jag göra?
Ja, innanför eller utanför?
Rot.
Vart ligger nätet?
Ja.
Ja, vart?
Den.
Ja, det är flaska, men vart ligger nätet, sa jag.
Ja.
Eh, nej, ro in till land nästan, älskling. Det blir bra.
แตงเดี๋ยวดู ค่ะเฮ้ยดูเขามาดู
Nej då. Nej, nu ska vi...
ไห น
Nej, ro du dit. Dit. Ska du. Så.
เดนสตูการแฮ
Jag vet inte vad han heter riktigt.
Titta, ju, titta.
Ja, det har han filmat.
Fin ställeน่ะ
Ja. Stora skuggan.
เออ
Eh, ska vi byta plats och jag ror eller?
Ja.
Ja, okej.
แต่ <laughs> ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยและน้อง สวยน้ำพี่น้องจ๋า มามานั่งเรือเล่นน้ำต่อค่ะวันนี้ค่ะ อู้นตู้การทางพุ่นกะ งาม พากันอันมาเอาอันนั้น ตกตกปลาด้วยเอา อันนั้นลงค่ะพี่น้องเขาเรียกว่าอีหยังก็ ไอ
Då ser vi nätet.
แค่ เออ เอามานั่นวางดางจ้ะพี่น้องมืออื่นจังสิมาเบิง มืออื่นมาวางดางไว้จ้ะ ว่าสิได้ปลาบ่มืออื่นเนาะพี่น้องเนาะ มืออื่นน่ะต่อจังสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงกับเพิ่นให้เพิ่นมาตัดฟืนนำแม่ก่อนแล้วต่อก็สิมา เบิ่งว่าได้ปลาบ่มืออื่น ครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่มาวางเน็ตกันค่ะ อู้สวยงามค่ะ Imorgon ta kaffe komma dricka här också ค่ะมื้อนี้ก็ วางอันอัน อันนั้นแล้วแล้วค่ะพี่น้องก็สิพากันกลับคืนเฮียบ้านก่อนเนาะค่ะ มื้ออื่นจังมาดูเนาะค่ะพี่น้องว่าได้ปลาคือบ่ได้ปลามื้ออื่นค่ะมาดูกันค่ะ โอ้สายบัว สายบัวขึ้นแล้วจังน้อยต่อก็ได้มาเก็บสายบัวนี่กินเด้พี่น้องถ้าเป็นดอกเหลืองๆอย่ากินเด้อค่ะพี่น้องเพราะดอกเหลืองมันสิบ่มันขมค่ะ ถึงฝั่งแล้วค่ะเราก็จะจอดเรือไว้ตรงนี้ โอเค ขึ้นเรือได้แล้ว ก็สิเอาเรือจอดไว้นี่ก่อนค่ะ เอาไว้นี่ก่อนมื้ออื่นก็สิได้มาเบิ่งปลากัน Du kan köra fyra hjuling, jag får upp. Vänta. Som vanligt. บอกให้เพิ่นขับรถ fyrahjuling ขึ้นไปเลยต้อสิไป ถ้าเพิ่นอยู่ข้างบนค่ะ ไปค่ะ มีความตื่นเต้นจ้ะพี่น้อง มีความตื่นเต้นค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งไอ้ มาเบิ่งไอ้เน็ตค่ะ มาเบิ่งก่อนค่ะว่าสิได้ปลาบ่เนาะจ้ะพี่น้องไปดูนำกันค่ะ มื้อวานนี้โดนบังคับให้พายเรือพี่น้องเอ้ย ต้อพายเรือบ่เป็น ครั้งแรกในชีวิตที่พายเรือไปค่ะ เราไปดูอัน อันนั้นกันเนาะจ้าไปดูเน็ตกันค่ะ ไปดูดางกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เบิดมื้อเบิดคืนแล้วสิได้ปลาพอโตบ่เนาะเนาะ ถ้าได้ก็สิไปเฮ็ดหยังกินเนาะเมนูเนี่ยบ่ฮู้ว่ามีปลาบ่หม้องเนี่ย ไปค่ะ ลงเรือน้อยลอยวนอีกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
Försiktig med älskling.
เดี๋ยวอึบโอ้ย เรือน้อยเฮาก็ตาหักอึบไปค่ะมากู้มากู้เน็ตก็อุ้ยอุ้ยดูเยอะซะโพดกู้เน็ตค่ะพี่น้องจ๋า
Ja, älskling.
หมดแอร์
Där.
อากาศดีเดเดวามนะวามวามเข้ามารูเดบิ๊กเกฟีนอุเทียบลิกอากาศดีจ้ะพี่น้องจ๋าให้แฟนทายพายเรือมื้อวานนี้เพิ่นบังคับให้ต่อพายพายไปทางพุ่นทางพุ่นว่าผู้เมียกับพายบ่เป็นห้องอยู่วายวายอยู่ นั่นค่ะ ขวดลอยอ่องลองอ่องลองอยู่หั่นจ้ะพี่น้อง เอาต้องไปเบิ่งหมองขวด เอาขวดใส่ไว้ Jag ska ro eller du โอ้เพิ่นก็สิต่อเป็นคนบังคับเรือเพิ่นสิดึงไอ้เน็ตขึ้นจ้ะ
Du kan ta flaska där först.
อึ๊บ ก็จับขวดขึ้นมาได้แล้วจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวก็บ่ได้บ่มีปลาตำบาบ่ขึ้น บ่ไหวเลยพี่น้อง บ่ได้ปลาจักตัวจ้า อุตส่าห์เฮ็ดไว้ตั้งเป็นทั้งวันทั้งคืน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ปลาไปกินเนาะเนาะบัดเนี้ย ไปค่ะ อดอดกินต้มส้มปลาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
Har du pratat med hon idag?
อ๋อ
Var det med henne?
Hon jobbar.
Jobbar idag?
อ๋อ ไม่มีปลาเลยค่ะทุกคนอดเลยค่ะ แบบนี้ก็ไปกินปลาสลุมเฮาต่อพี่น้อง ร้องเพลงบ่ได้เลยมื้อเนี้ยจ้ะ ร้องเพลงบ่ออกเลย โอ้ ไปกลับบ้านจ้ะ กู้ กู้เน็ตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กู้เน็ตเราบ่ได้ปลาจักโต กลับบ้านค่ะพี่น้อง บ่ได้ปลาจักโต หากินบ่ได้เลยมื้อเนี่ย มื้อแลงสิกินข้าวกับหยังเนาะเนาะกันบ่ได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะกลับบ้านค่ะ พี่น้องเจ้าขา มื้อนี้ต้อไอ้ ไปเก็บดาง เก็บไอ้ เก็บตะดางนะพี่น้องสิใส่ปลาไว้มื้อวานนี้เนาะเจ้าค่ะ บ่ได้เลยเจ้าค่ะ ไปหาแนวกินแลงบ่ได้กินเลยเจ้าค่ะ กลับมาบ้านต้องมากินปลากระป๋องค่ะพี่น้อง มากินปลากระป๋องแทนค่ะ อยากกินปลาว่าสิไปเอาปลามาต้มส้มกินพะนะพี่น้อง บ่ได้กินจอย หากินบ่หมานคักแท้พี่น้อง หากินปลาบ่หมานคักแท้ เข้าป่าก็คือได้เห็ดอยู่พี่น้อง หาเก็บผักก็คือได้อยู่ มาสิไปหาปลาบ่ได้จักโตพี่น้องเจ้าค่ะ ต้อก็เลยไปเอาปลากระป๋องมากินแทนเนาะพี่น้องเนาะเหลือกระป๋องหนึ่งพอดีค่ะ โอ้ย คลิปนี้ต้อก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ มื้อหน้าต้อสิเอาเบ็ดไปลองค่ะ นั่งเรือเอาเบ็ดไปลองเบิ่งว่าสิได้บ่เจ้าค่ะ ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจ้าค่ะเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อในเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินปลากระป๋องแทนก็แล้วกันเนาะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กินปลากระป๋องเจ้าค่ะ เหลือกระป๋องเดียว